สวัสดีครับ อยู่กับผมกี้นักขุดคือเก่าครับวันนี้ ถ้าพี่น้องมาเบิง ล็อกกี้เขาครับ เอาล็อกกี้เขามาซ่อม ได้หลายมือแล้วครับ ก็เลย นำเขามาเบิงครับ นี่พี่น้อง เดี๋ยวสิพาพี่น้องไปเบิงครับว่าเขามาซ่อมยังไง ถอดล้อออกมาแล้วครับ พี่น้อง เอาเขามาซ่อมอยู่ในอูครับ อูอย่างนี้ครับ เครื่องถ่ายครับ เอามาซ่อมเครื่องถ่ายไหม เดือยหมูกับบายสีแตกครับ ล็อกกี้ครับ แหนบกระหักด้วยกันนะครับนี่แหนบตัวราง นะครับ ดูข้างในนะครับหักออกครับ นะครับล็อกขาวเข้ากันนี่ครับ รถแรงเข้า เลยนำเขามาเบิ่งครับ มาเบิ่งรถ ว่าสร้างเพิ่นซ่อมไปหอดไสแล้วครับ พาพี่น้อง พาพี่พาน้องเขาเขามาเบิ่งครับปัดตัวใดมันเนี่ย
ในส่วนของเบื้องสุดท้าย
ฝนสิตกครับ
โรงงานที่ขายแล้วได้กำไรพระราชบัญญัติ
ครับนี่ครับสร้างเพิ่น
แบ่งมาให้ชาว
นี่ครับของเฮา
ส่วนต่อมาก็จะเป็นเงินค่าของบาทครับเพราะว่า
เปลี่ยนใบสีใหม่ด้วยครับ
เขากำหนดเบื้องต้นไว้ที่
เครื่องใบสี
สิบ ซี ซี เอส
ดอกจอกนี่ก็เปลี่ยนใหม่เบิดเลยครับเปลี่ยนใหม่เบิดทั้งชุดเลย
ได้ตั้งสิบสาม ซี ซี เอส
ตัวนี้
สี่ ซี ซี เอส เฉลี่ยกับ
ใหม่ทั้งชุดครับ ใหม่เบิดเลย
เขาตัดกลมๆนะครับ อันนี้ก็ทั่วกันทั่วโรงงานนะครับที่ประมาณ สี่สิบห้าบาทพัน
เอานี่ครับ
ตาม
สร้างวัดเดี๋ยวแต่ปรับครับปรับ
หาเสียง
ปรับความแน่นความนี้มันก็
พยายามก็จะเอาตรงนี้แหละมาอ้างวันนี้
จะได้ยกขึ้นแล้วครับบัดนี้ยกขึ้นแล้วก็จะเปลี่ยนแหนบต่อแล้ว
แต่สถานการณ์ปีนี้อ้อยแรงครับ แล้ว ราคา
ในอู
อ้อยขาดตลาดพอสมควร น่าจะดีไปก็ดี
ล็อกขาวครับ
ซึ่งผมมองว่าร่วมนั้นร่วมนี้แล้ว อ้อยตกอยู่ประมาณแต่ละพันหรือพันนิดๆนี่ก็อยู่ได้ ถ้าเอาเห็นผลผลิตได้อย่างน้อยสิบตันสิบสองตัน
ตาเรียกปรับตัวใดตา เรียกปรับปรับลูกปืนบ่ครับ
เพิ่มผลผลิตต่อไร่
เสร็จแล้ว
พอสมควร
เดี๋ยวตอนนี้ใส่
โอ้ใส่แล้วก็ปรับลูกปืน
เออเอาไปใส่กับปั๊บ ปืนปั๊บความขี่ห่างกับ
ได้ยังไง
อืมแล้วก็ยกขึ้นได้บ่ครับ
ขอขอจะมาได้ยกขึ้นให้มือ
ช่วงอ้อย
ครับ ครับครับ
ครับ
ครับ
บ่เห็นดอกน้ำหน้าในหน้าก็ว่าพ่ออะไร
สร้างว่าขอได้ยกเพื่อไก่กัดเอาแล้วครับวันนี้ว่าซั่น
ไถหิน
เดี๋ยวมื้ออื่นค่อยเฮ็ดแหนบต่อว่าซั่นครับเอามื้อนี้จะเอาเพิ่งถ่ายจบซะก่อน
สู่เฮ็ดหน้าเขา ตันละหมื่นกว่าบาทแล้วไถไถครับขึ้นมา ไอ้อ้อยเฮ็ดไร่มันเนี่ย
บรรยากาศ
ก็ไปก็ผมมีรถไถก็ว่ายากแล้วครับหรือจ้างเขาที่รถจักร
เป็นครึ้มฟ้าครึ้มฝนแล้วครับวันนี้
แล้วก็
หลอดแน่ว่าหลอดแน่นะครับฝนบรรยากาศฝน
อาจจะบ่ได้หลายหรอกเฮ็ดไร่อ้อยแต่บ่รู้
นี่พี่น้อง ให้อูเพิ่น ดีหาครับ
เฮ็ดไร่มันนี่กันบ่ได้หลายหรอกแต่บ่รู้
ดีห้าศูนย์ เอ ครับ เป็นรถ
แต่พอมาเฮ็ดหน้าเขา
เป็นของสร้างเลยครับ
ก็บ่ได้หลายหรอกแต่ก็บ่รู้คือว่าอะไรครับมันก็อยู่ได้พืชไร่เนี่ย
เป็นรถสร้างอีกครับ
แต่ต้อง
เห็ดใหม่ครับเห็ดช่วงล่างใหม่
หลายๆแนวประกอบกัน
นี่
แต่ได้ยังอย่างบ่ได้จะถอยมันมาตำล่างยังใส่ได้เสมออยู่ครับ
เห็ดช่วงล่างใหม่ครับ
ท่านก็ค่อยไปปรับไปเปลี่ยนเมื่อเอาการใส่ปุ๋ยเนี่ยผมว่า
นี่ ถอดเสา
ยังงักต้นชั่วโมงผมเปิดเปิดบทสัมภาษณ์ของประชาเล่าบอกสู่ฟังเห็นว่า
เทคเตอร์ ดีหาครับ ดีห้าศูนย์
แค่ไรเนี่ยมันใส่ปุ๋ยตามโรงงานใส่มาตลอดโรงงานเอาตัวใดมากกับเปลี่ยนไปเปลี่ยนทุกปีเปลี่ยนยี่ห้อปุ๋ย
เป็นรถของสร้างเองนะครับนี่คันนี้ มีเวลาค่อยซ่อมมา ซ่อมไปเรื่อยๆ
มีคนเขียวนี่ละใส่ติดต่อกันมาสองปีสามปีเราประทับใจบ่บ่อยากเปลี่ยน
อู
พอเห็นอ้อยแล้วมัน มันถึกใจ
อูซ่อมนี่อยู่ในเขต
มันเขียวโดด เขียวทน ต้นก็ใหญ่ดอกก็ดี
อำเภอบัวเชดครับบ้าน ไกรสอนพัฒนา อูเพิ่น
ดินมันดีพ่อ
นี่ครับพอก
แต่ผู้ใดที่เคยใช้แต่เคมีดินมันจะด้านใส่คนเขียวมันจะเห็นชัดเจนว่าไอ้ดินมันดีพ่อ
พอกก็เลยครับ พอกเก็ตครับ ของแท็กเตอร์ พอกเองเลยบ่ตาดิ
ครับอันนี้เป็นส่วนที่ผมเอามาเสริมเอามาขยายสิดอกเพราะบางคนก็รู้อยู่แล้ว
พอกเองครับเพิ่นว่า <laughs> บ่ต้องซื้อใหม่เลย
อยากจะได้เป็นแรงจูงใจในการตัดสินใจ
<laughs> ประหยัดประหยัดเลย
ฝนตกแล้วขี่รถออกจากบ้านไปหาซื้อปุ๋ย
<laughs> นี่แหละครับเป็นสร้างเองกันแนวนี่ล่ะ
ไปสิกบเรา คือว่าเป็นตะคือแท้
อืม
<laughs> ทั้งเทีย
เลยเอาเองเลยเนาะตาพอกเอาเลยโลด
มันแม่นว่า โง่แท้บ่เนี่ยบอกแบบแบบ
นี่แหละครับใส่
คุยๆอะไร
ใส่หน้าได้โดนคือกันนี่
ตอนที่จะบอกว่าดีว่าดีได้ก็คือท่านเอาไปใส่มึง
ครับ
ผมก็ได้แค่แนะนำ
อืม
ครับ ผมก็ได้แค่แนะนำ
นะครับ
โอ้สายโทรศัพท์ตอนสิบเอ็ดโมงหลัก
นะครับ เบิ่งสร้างคนกำลังประกอบครับ แต่งหูครับตัวนี้ แต่งหูน็อต แต่งหูน็อต นะครับ แต่งหูน็อตครับ เออดังแห้งครับ เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่ง เจ้าล็อกเฮาครับ นี่ครับรุ่นนี้ รุ่นเก่ายอดฮิตเลยครับแต่ก่อน เขาปรับหน้าครับพี่น้องแบบนี้ รถสร้างเองครับยังบ่ทันได้ ประกอบอยู่กอดซ่อม บ่ฝ่าวครับไป นี่ครับล็อกกี้เฮา สร้างว่ากับ จักอีกสองมือครับ สองมือ สองมือได้แล่นแน่นอนครับ อีกสองวันสองวันครับ จะได้วิ่ง มีรถไถหนอดพอไหม อยู่อูเพิ่น เอาไปปลูกครับปลูกขึ้นเห็ด ไว้ทำแบบไอ้ไถนาเนาะครับพี่น้องแบบนี้ ไปไว้ไถนา ต้องไปรับจ้างครับไถนาเจ้าของไอ้หน่อยเนี่ยนี่ นี่ครับล็อกเอา สร้างไว้อีก สองวันครับ อีกสองวัน จะได้วิ่ง เดี๋ยวอีกสองมือจัง มาเบิ่งกันใหม่ครับว่าสีแล้วหรือบ่แล้ว อยู่ในอูครับอูเพิ่นอยู่อูเพิ่นก็อยู่ในกลางบ้านได้เลยครับบ่ได้อยู่ติดถนนใหญ่ครับ ว่าสิเขามา เห็นนะครับ ในอูนี่ มาตามซอกตามซอยครับ เก็บเข้าฮะ เข้า เข้าครับ เครื่องยนต์ นี่แหละครับพี่น้อง ถ้าเก่ามาเนี่ยก็จังซี่แหละครับ ซ่อมแน่เล่นน้ำครับ แต่ส่วนนี้บ่ค่อยได้ซ่อมมาครับนี่ หลายปีแล้วครับ เพิ่งสิแตก หมอนห้องคัดซีครับ เอาห้องคัดซีไว้ นี่ครับอะไรครับ เฟืองดอกจอก พวกดอกจอกนี่เปลี่ยนใหม่ไปเลยครับ ทั้งดอกจอก ทั้งใบสีทั้ง ไอ้ เดียหมูครับ นี่ครับ พวกแวนรองพวกกากบาทอีกเปลี่ยนใหม่ครับเปลี่ยนใหม่กันเบิดเลยเปลี่ยนทั้งสุดเลย สามารถลูกสามารถยกลูกใหม่เลยแหละครับ อืม โอ้วันนี้รถ เดี๋ยวตะล็อกกี้ครับมื้อนี้ ที่ผมเข้ามาทุกมื้อสิมีรถหกล้อ แล้วก็รถ ดำทั่วไปเข้ามาครับมื้อนี้แต่ว่า สร้างเพิ่นว่า บ่รับงานครับ สิเฮ็ดคันนี้ให้แล้วซะก่อน เลยบ่มีรถเข้ามาครับมื้อนี้ กี่เฮา โอ้ นี่ครับ นี่คือเดียมุ้งเฮาครับนี่ นี่แตกครับ แตกกระจายเลย หลายสีครับโอ้แตกเฟืองเฟืองบินคือกันนะครับนี่ บินเลย สุดมัน เอ้ยตอนนั้นใส่ไม้เลยครับ สำหรับคลิปนี้ก็สิจบไปส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง ฝากเบิ่งฝากชมฝาก ติดตามกันอีกนะครับ เพื่อเป็นกำลังอกกำลังใจของ คนเฮ็ดคลิปเนาะครับ พบกันใหม่ครับคลิปหน้า สวัสดีครับ